เราจะมาสร้างกราฟนะครับ ตัวนี้เป็นกราฟแท่งในแนวนอนนะครับ เราสามารถทำได้ดังนี้นะครับ อันดับแรกก็คือเราต้อง select ข้อมูลแบบนี้ก่อนนะฮะ ข้อมูลภาคแล้วก็จำนวนครั้งที่จัดนำเที่ยวนะครับ แล้วไปที่ insert ครับผม แล้วก็ไปเลือกที่กราฟนะครับ ว่าเราจะเอากราฟแบบไหนนะครับนะฮะในตัวอย่างนี้นะครับ ขอเป็นกราฟแบบนี้นะฮะ แล้วก็คลิกเลยครับ เสร็จแล้วครับ เราได้กราฟแล้ว แต่ทีนี้รูปแบบยังไม่สวยงามนะครับ เราคลิกที่แท็บในส่วนของแท่งกราฟก่อน แล้วหลังจากนั้นคลิกขวาเลือก format data นะครับ พอขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวความกว้างนะครับ gap width ตัวนี้ใส่ สามสิบ นะครับ แล้วก็ enter นะครับ ภาพมันก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นฟอนต์ตัวนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ให้เป็นรูปแบบภาษาไทย ขนาดฟอนต์ก็ควรจะเป็นสัก สิบหก นะครับนะเราดูนะฮะเราก็ขยายกราฟนะฮะนะฮะตัวอักษรด้านล่างนี้เราก็เหมือนกัน Ribbon Home แล้วเราก็เพิ่มนะครับ ขนาดตัวอักษรนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันข้อมูลด้านบนตัวนี้เราก็ Ribbon Home แล้วเราก็เปลี่ยนฟอนต์นะฮะขนาดก็สัก ยี่สิบ สิบแปด ก็ได้ก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้ก็ตัวหนา อันนี้ก็คือเราได้สีตัวอักษรตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ Ribbon Home แล้วเราก็คลิกที่ตัวอักษรว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ ตรงนี้นะครับเราอยากจะใส่ตัวเลขด้วยนะครับ เราก็สามารถคลิกขวาแล้วก็ไปที่อะไรครับ add label นะฮะคลิกปุ๊บนะฮะมันจะมีตัวเลขนะฮะที่เราอาจจะมองไม่เห็นเนี่ยนะฮะเราก็ต้องไปเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนรูปแบบฟอนต์นะครับนะฮะรูปแบบฟอนต์แล้วก็สีด้วยนะฮะนะถ้าพื้นสีเข้มตัวหนังสือต้องสีสว่างแล้วเราลอง move เข้าไปข้างในนะฮะเราก็สามารถ move ได้นะฮะนะฮะอันนี้อ่ะอันนี้นะฮะเราก็ move เข้าไปข้างในก็ได้นะฮะนะฮะนี่ฮะคลิกทีละอันนะฮะแล้วก็ move เข้าไปนะฮะอือฮึอันนี้คือกราฟแบบที่อะไรฮะกราฟแบบที่หนึ่งนะครับก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือกราฟเป็นแบบกราฟแท่งนะครับ อันนี้คือกราฟแท่ง